สวัสดีนะครับผม ก็นะครับวันนี้มีลูกค้านะครับนำเครื่องนะครับET อะไรวะเนี่ย110นะครับ ก็ จะมาอัพนะครับเป็น155นะครับ ก็เอาแบบสเต็ปเดิมๆนะครับ คือไม่ได้แต่งไม่ได้ทำวาล์วโตไม่ได้อะไรนะครับ พี่เขาบอกมีสปริงมาแล้วนะครับผม มีสปริงแล้วสปริงวาล์วมียังพี่ แต่ละมีหมดแล้วเนาะพี่มาจากไหนเนี่ย
พานกระต่าย
พานกระต่ายอ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวไอ้ฝามือหมุนนี่เอาแบบนี้หรือเอามือหมุนอ่ะ
เอาแบบเดิมเนี่ย
แบบเดิมก่อนเนาะ <laughs> ได้ อ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวจะลื้อดูนะครับภายในนะครับตอนนี้ยังติดดีไหมเครื่อง หรือไม่
ยังติดดีอยู่ฮะแต่มันหลวม
อ๋อหลวมจัดแล้ว เอาไปทำอะไรย่ำน้าไง
ครับนี่ขึ้นอีแตนแล้วเนี่ย
อ๋ออีแตน โอเคนะครับ เดี๋ยวจากตองต้องติดดิ หาอะไร
ล็อกไว้ก่อนเครื่อง
มาจากต่อมาช่วยเขาติดแป๊บนึง อันนี้มีอีนี่ก็ใช้ได้ใช่ไหมทอเล็กเนี่ย <laughs> โอ้นี่ใส่เพื่ออะไรเนี่ยพี่ <laughs> ใส่ความสวยงาม อ๋อเอาเดี๋ยวลองดูนะครับ จากต่อ เร่ง เนี่ยไอตัวนี้เอามาก่อนนี่ โอ้โหพวง หมดแล้วลูกปืนพี่ <laughs> โอ้ แจ๋วเอา รู้เรื่องนะครับก็ลูกปืนนะครับน่าจะไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรื้อเลย รื้อเดี๋ยวจะเอาเสื้อไปคว้านก่อน ชุดฝงชุดฝาอะไรไม่ต้องยุ่งเลยเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมด โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งครับผม นะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูดิว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับ โอ้
อย่าจับเดี๋ยวหลุด หลุดเครื่อง
นู่นคอนจัดเลยนะพี่ดิ
อย่าเขย่ามากเดี๋ยวเม็ดก็ลุกหลุดนะ
พอกได้เนี่ย ก็โอเคนะครับก็ เฟืองก็โดยรวมก็ใช้ได้นะครับสวยเลยนะครับเฟืองนะครับ ก็ที่หนักเลยคือลูกปืนนะครับนี่ต้องเปลี่ยนหมดอยู่แล้วนะครับ พวกการนี่ไม่ต้องสนใจมันนะครับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะถอดหม้อน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่างไปล้างแล้วก็ไปคว้านนะครับใส่เป็น155เลยนะครับ เห็นบางคนเขาก็ไปคว้านเป็น104นะครับเขากลัวทะลุตาน้ำมันเครื่องนะครับแต่ ET ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับที่คว้านทะลุนะครับส่วนมากที่เจอนะครับจะเป็น RT 140กับ ZP 140นะครับ ตัวอื่นยังไม่เคยเจอนะครับ อันนี้มันจะเป็นร้อยแค่110ใช่ไหมตอนเนี้ยเดิมๆเลย อ๋อ โอเค ไปล้างแช่โซดาไฟเลย ข้อไซส์อะไร ชาบอะ
0.2
ข้อเจียแล้วเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยว ถอดไอ้นี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเอาอ่างขึ้นไปให้บนนะแล้วก็ล้างเลยเดี๋ยวเลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งครับผม นะครับก็
บ้านดีเหรอ
ตอนนี้นะครับก็คว้านอ่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวกำลังล้างนะครับ เพราะว่าเศษเหล็กพวกนี้มันล้างมันไม่ค่อยอยากจะออกนะครับบางทีมันชอบไปอยู่ตามซอกตามซอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องล้างละเอียดนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูอะไรนะครับ ยังไง ต้องเป็นเหล็กเอ้ยเป็นนั่นก็ไม่ยี นี่มันยางอ่ะ
บ้าน
เดี๋ยว เคยดูป่ะล่ะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกัน
มันอยู่ชั้นในนู่น มันจะมีชั้นที่มันเป็นขาพวกกวนาพวกอะไรพวกเนี้ย จะรู้ไหมนะ เราไปหาดู นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับข้อเวียงนะครับ เป็นของแท้นะครับนี่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับของแท้นะครับ นี่นะครับข้อเวียงเป็น155แท้นะครับแล้วก็ พวกลูก balance นี่นะครับจะเป็นของ Golden Bull นะครับ แล้วก็ลูกปืนใหม่นะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝาสูบนะครับ จะเป็นของแต่งนะครับ แต่ของแท้นี่ ราคามันจะสูงนะครับนี่นะครับโบเออร์นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับใช้ดีนะครับไม่มีปัญหาเลยแต่ตัวเดียว ไม่มีเลยสักตัวนะครับตั้งแต่ทำมาไปนะครับเรื่องฝาสูบนะครับ น้ำไม่มีกินนะครับรับประกันได้เลยนะครับแล้วก็ อะไรชุดแท้นะครับ155นะครับนี่ของคูโบต้าแท้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มหัวฉีดจะเป็น NLR นะครับประกัน6 เดือนนะครับ ปั๊มหัวฉีดนะครับ ดูดิ ของอะไร ผ่านเนี่ย
เฮ้ยอีที่
ใช่เปล่า
ภาษาญี่ปุ่น
รูในมันมีรูเล็กกับรูใหญ่นะ ดูดีนะ มันไม่มีขายตามทั่วไปแล้วเว้ยต้องสั่งพิเศษมาพวกเนี้ย <laughs> เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สั่งก็สั่งยาก ถามว่าบริษัทนี่จะขายมันจะมีคนซื้อหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครหายไม่ค่อยมีใครเสียเลยนอกจากเรามาถอนแล้วแตกกันนั่นแหละเนี่ยลองดูรูมันใกล้เคียงกันป่ะ ใกล้เคียงก็ได้เลย นะครับแล้วก็ บูทมิเนียมนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อันตรายมากนะครับไอเรื่องบูทมิเนียมนะครับถ้าเกิดว่ามันหลวมนะครับหรือลูกยางมันขาดตรงนี้น้ำมันเครื่องมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ บางคนก็ตอนเครื่องเย็นขึ้นดีนะครับเวลาเครื่องร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไงมันมีไอ้ ริมอยู่ด้วยนะ เฮ้ยเช็คต่อ สปริงที่ฝาเขาดิ ไอ้สปริงแต่งใช่ไหมที่ฝาเนี่ย ชุดเรารู้สึกว่าชุดนี้มางานจะเนียนดีนะครับดูนะครับไม่เหมือนในชุดแรกๆนะครับเนื้อมันจะออกหยาบๆหน่อยนะครับแต่นี่มาโอเคนะครับ พวกชุดวาล์วพวกอะไรก็โอเคนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับราคาของแท้ก็ เอาเรื่องนะครับบอกได้เลยนะครับ ไอตัวนี้จบแค่ 2,000 กว่าบาทของแท้น่าจะมี 4,000 กว่านะครับถ้าเกิดพร้อมวาล์วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ เดี๋ยวจะใส่ปลอกนะครับ ปกตินะครับผมจะใส่แล้วผมจะทากาวนะครับทุกคันนะครับต้องกันด้วยเลย นะครับเดี๋ยว มันไปซึมไปรั่วแล้วมันจะเสียเวลาลื้อนะครับลื้อเยอะนะครับ นี่นะครับทาไปเลยนะครับกาวนะครับ เพราะว่าท่านรั่วขึ้นมานี่มันลำบากนะครับเพราะเคยมาแล้วนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับโอลิงรั่วนะครับลื้ออีกนะครับ โหยน้องหมดหลอดเลยเฮ้ย พอแล้ว
ความแน่นหนาความแน่นหนา
จะช้าขนาดนี้เอาถอดโอลิงทิ้งเถอะ แหม นั่นเช็ดกางเกงด้วยเป็นไง
ทุ่มเททุ่มเท ทุ่มเทขี้เกียจ
อ้าวทำไมแน่นกันล่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนวิธีเอาเข้านะครับก็ หลายคนยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เอามือรองไง
มือลองเดี๋ยวมันดัง เดี๋ยวโดนฟ้องอีก
จะช่างต๋องไปเบิ้ลเครื่องดังนะครับเลยโดนอบต.มาหามาเตือนถึงบ้านเลยนะครับ โอ้ยงานเข้าแล้ว ไม่ได้ร้องด้วย เอาแหละ ห้ามใช้เหล็กนะครับตรงนี้นะครับ เพราะผมเคยมาแล้วนะครับใช้เหล็กนะครับบีปุ๊บลูกสูบเข้าไม่ได้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ต้องใช้ไม้แปรนะครับ ดูแล้วเหมือนจะเสียตังค์อยู่เนี่ยเสียงรถอย่างเงี้ย ไหนนะครับ ก็ต่อให้สุดพอดีนะครับเอ้ยยังลงได้อีกหน่อยนะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ทำไงช่างตองเอาให้พอดีนะ ก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับน็อตตรงนี้นะครับนี่ ตอน คว้านเป็น155นะครับบางทีน็อตมันยาวนะครับมันยาวปุ๊บมันจะไปยันปอกคันนี้นะครับ พอยันปุ๊บลูกสูบมันจะฝืดนะครับหลายคนเคยเจอนะครับแต่ หาสาเหตุไม่ได้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องเอามาตัดหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าของเดิมมันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนมากจะชนนะครับ แล้วก็ แคม นะครับ ดูไปเลยนะครับแคมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ที่เจอบ่อยนะครับตอนนี้นะครับจะติดช่วงนี้นะครับนี่ช่วงโหนกเนี้ยนะครับ มันจะไปติดขอบปอกเนี่ยครับดูรอยเขาเจียมานะครับของเดิมนะครับ แต่นี่ที่ผมจะเจียอีกฝั่งหนึ่งไปเลยนะครับเพราะว่าเจอมาหลายเครื่องแล้วนะครับฝั่งไอดีนะครับมันชอบติดนะครับติดขอบปอกนะครับเวลาใส่นะครับ ก็เจียลักษณะนี้นะครับเนี่ยแบบเดิมของเขานะครับเนี่ยนะครับ เจียเพื่อให้มันพ้นนะครับเพื่อให้หมุนได้นะครับ เห็นบางตัวนะครับก้านก็ติดบนนะครับแล้วแต่นะครับบางเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่ ข้อเวียงนะครับ
ไปนิดๆเป็นไรไหม
เป็นไร เยอะเยอะไหม นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะใส่ลูกสูบนะครับเฮ้ยกลับด้านมั้ยนะ ใส่กิ๊บล็อกหลักยัง เดี๋ยว มา
ส่วนเลย
เอาเลย เช็ดเมียมาเนอะ
เนี่ย
เอา ทำมา
ยังไม่ต้องสุดเลย
ดันมาเลย พอ เอาชาร์ปหายไปไหนวะ
นะ
ชาร์ปปริ้น
มีดอกเยอะไหม
นิดหน่อย ต่อเข้าที่ อึดอัดไหมน้องหนังเนี่ย
ไม่อึดอัด
ดูดิ ของอ่ะ มันขนาดนี้เชียวเหรอรถคันหนึ่งเนี่ย
แล้วแบบ
โอ้โห
ไฮดรอลิกกันมาไฮดรอลิกซ้ายขวาได้
เอาอย่ามัว
มันก็ใช้ได้เลย
เอาละครับตอนนี้ก็ใส่เฟืองเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็จะมานี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขันชาร์ปแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มปิดฝาสูบแล้วนะครับเดี๋ยว นี่นะครับลูกสูบขึ้นสุดนะครับต้องเช็คทุกครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเราไปซื้อข้อมานะครับเดี๋ยวไปเจอข้อ104มันดูไม่รู้นะครับ เคยเจอแล้วที่พูดร้านเนี่ย <laughs> แหมหยิบ104มาให้ เพราะว่ามันเขียนเหมือนกันนะครับที่ข้อนะครับข้อ15มันก็เขียน14นะครับ ผมก็ยังงงว่าทำไมไม่เขียน15คราวนี้มันจะสับสนแล้วทีเนี้ยเวลาเราไม่รู้ว่าตัวนี้มันข้อของ104หรือ105นะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงแล้วนะครับว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า จะต่อ <laughs> ไอ้คลากคลากคลากกันเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้ช่างตองลองหมุนดู หมุนหายเลย ดูสิ โน่น บนโต๊ะชั้นบน สีดำ นั่นแล้วออกมาเลยน้อง ได้มั้งได้มั้งหมุนไว้ก่อน
ขโมยลักเข้ามา เดี๋ยวจะอันเอาที่คนตาเออเนี่ย
นะเอาด้วย
เอาลวด แต่ของกันอ่ะ เอาหมุนวางก่อน เดี๋ยวไปใช้สักพักเดี๋ยวก็หอบ เดี๋ยวมันจะเป็นอยู่ช่วงแรกๆที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะหอบไปเนี่ยทำท่าเลย นะครับเสียงก็นิ่มนะครับใช้ได้นะครับ เนี่ย นี่คือเล่นตามมือเลยนะครับเล่นขึ้นตามมือเลย ก็ จะหยุดรั่วป่ะเนี่ย ก็เสียงเฟืองก็เงียบนะครับใช้ได้นะครับผิดจากตอนที่มานะครับคือตอนที่มามันดังแรงนะครับเฟืองนะครับ ลูกปืนมันดังนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วก็โอเคใช้ได้นะครับ ช่างต๋องลองเทสกำลังก่อนดิเอานี่ล็อกก่อน
สายพานเนี่ย
แต่บ้านก็ได้เอา เราค่อยๆเกาะไว้ก่อนเด้อ ลองดิ ดึงแรงหน่อย อีก เล็งหน่อย ลองดึง เอา ดึง เอาแรงๆ อีก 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 ลองเปลี่ยนลองระบาดใหม่เลยน้อง ดึงแล้วเนี่ย จะไม่เส้นไหม แท่นมันบางมันเขาจะเขย่า เอา ดึงอีก อีก เอาดึงอีก ดึงหน่อยเจ้ เป็นไงอ่ะ ได้เนาะ ลองแน่ๆดูดิพี่เขาเร่งอ่ะเป็นไง ไหวไหม อ่า นี่นะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับ เอาดับแล้วก็ได้พี่ ไม่ดับอีก <laughs> ทีสปริงพี่มันตึงเกิน ดีเกินอีกไม่ยอมดับอีกทีแรกก็ไม่ยอมเบาไม่ได้ไง มันติดไอ้นั้นหรือเปล่าขายเนี่ย ไอ้แดงๆเนี่ยลองปลดแดงๆนี่ออกก่อนดิ ป้ายเพจนะ เอา จะใส่ไหมพี่ <laughs> ใส่ดับไม่ได้เนี่ย <laughs> สปริงมันนั้นเกินสปริงมันคล้ายๆเหมือนเขาไม่ได้ง้างออกเยอะมากมายไง เพราะว่าปกติอะสปริง ET อะผมจะยืดออกอีก เพราะว่ามัน บางทีมันเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะมันไม่เท่ากันสปริงอะ โอเคโอเคแล้วพี่เนาะระดับนี้ถือว่าได้มาเดี๋ยวลองมาดูครับ ก็โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087-312-7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ